สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับ เอาวันนี้มาคนเดียวพี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้อง ได้ส้มตำกุ้งดองซีอิ้วพี่น้อง แล้วก็แซลมอนพี่น้องโอ้ยมีแต่สิ่งงามๆเลยแซลมอนก็ตอนนี้ใหญ่หนาๆเลยพี่น้องโอ้นะตอนหนาๆแล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง กุ้งกุ้งดองนี่เฮ็ดเองนะพี่น้องเด้อแล้วก็ส้มตำ เผ็ดๆเลย เอามาพี่น้องแซ่บๆมันไหลหาดไปเลยพี่น้องกินกับแกล้มพี่น้องก็ กินกับกระเทียม ต้นกระเทียมพี่น้องได้มา บ่ได้กินจากเถื่อต้นกระเทียมพี่น้องงามๆแล้วก็มีดอกท่านไอ้ต้นทานตะวันอ่อนผักกรอบๆเอ้าพี่น้องแซ่บๆนำกัน มีขนมจีนมานำเด้ เส้นงามๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินบ้างก่อน นี่ <laughs> กินผู้เดียวมาเนี่ยมีฮอต หนังไก่พี่น้อง <laughs> เอาโอ้แล้วก็จวดเลยดีกว่า หืม แสบของแท้เลยพี่น้อง <laughs> น้ำไหลออกไปแล้ว อืม หวานดีขนาดอืม น้ำ ยุบตำหงละ อืม ตัวง่ายเนี่ย กุ้ง มันนี่ย่ายหลานบ่ได้มากินน้ำ <laughs> มันดิบพี่น้อง ย่ายเราเลยบ่ได้มากินน้ำ ตกปลาตอนนั้นหนาทีเนี่ย แม่ง บ่ได้กินโดนแล้วกับต้นกระเทียม ลองดู เขาว่ากินกับตำบักหุ่งก็ว่าแซ่บแท้ ยกออกให้มา อืม เขาท่าเลยพี่น้อง แซ่บด้วยเลยพี่น้อง สตอ แซ่บของแท้เลย จบเลย มันเป็นหลักผักชูเลยพี่น้อง <laughs> บ่เคยกินจักเทื่อแบบผักชู แต่ว่าอันกระเทียมนี่ เคยกินอยู่ตะกี้แซ่บแซ่บ เข้ากันอีหลีกับตำบักหุ่ง เดี๋ยว ข้าวปุ้นน้ำใส่ จังนัว ละมุนลิ้นนะพี่น้อง แซลมอน แซ่บๆน้ำกันนะครับเด้อ ลมเย็นๆมาเนี่ย ช่วงวันหยุดไปพาจะได้ไปเที่ยว เพชรบุรีโอ้ยพี่น้อง แก่งกระจานอากาศดีๆอากาศ แต่ว่าช่วงมันหนาฝนนะครับ ใครอยู่ฝนมาตก ตัวใหญ่แฮง ดองเองห่วงง่ายง่าย เฮ็ดง่ายๆเลย สูตรดอง อืมน้ำมันที่หลายครับ แซ่บของแท้พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่มาติดตามรับชมนะครับเด้อขอบคุณกำลังใจดีๆนะครับ และก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุน ที่ใต้คอมเมนต์พี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ หนึ่งวัน เอาออกจากถุงแป๊บเดียวเศร้ากรอบเลยพี่น้อง อืม อืม นี่พี่น้องมันขอตำทะเล อันนี้ครับ ส้มตำทะเลได้พี่น้องนะ กุ้งกับแซลมอน ยุบใส่ตำหงเนาะ ใส่พริกแห้งเข้าไปเผ็ดได้มั้ย หยิบยากเนาะ แมงวันกับแมงวันนะ เอ้า มันมาตายบ่ปลาเนี่ย อืม นี่ไม่เนาะ อืมรู้ใช่ โอ้ อืม แซ่บของแท้พี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เอา คลิปนี้เอาซ้ำกันพี่น้องได้ ส้มตำกุ้งดอง ซีอิ้วพี่น้องกับแซลมอนหวานฉ่ำเลยแกมครับ ไอ้กับต้นกระเทียมนะครับกับผักกรอบๆทานตะวันเสียบของแท้พี่น้องเด้อก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับใต้ คอมเมนต์นะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆนะครับ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe กดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจของฮ่องป่งในเฮ็ดคลิปดีๆนะครับมื้อนี้ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยที่พี่น้องเด้อกะยายหลอนบ่ได้มากินน้ำเพิ่นใดแนวกินแล้วนะครับ อืม มันดิบแล้วก็มันเผ็ดพี่น้องเอาครับคลิปนี้ผมยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ